สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลกับในช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้นะครับผมโอ้โห แฟนบอลเอเวอร์ตันครับตอนนี้ตะเพิดจะไล่แลมพาร์ดออกแล้วนะครับทุกคนคิดว่าไง ไอ้สองพี่เพิ่งมาเองนะแฟนทอฟฟี่สีน้ำเงินครับร้องบอร์ดตะเพิดครับแลมพาร์ดเลยนะครับ แฟนบอลเอเวอร์ตันครับเรียกร้องให้บอร์ดบริหารเนี่ยตัดสินใจปลดแฟรงค์แลมพาร์ดออกจากตำแหน่งหลังล่าสุดเนี่ยพาทอฟฟี่สีน้ำเงินครับบุกพ่ายต่อเบิร์นลี่3-2โอ้โหยังไม่ชนะเลยนะครับอดีตแข้งทีมชาติอังกฤษครับเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเข้ามาทำงานในช่วงปลายเดือนมกราคมแต่เขาเนี่ยพาต้นสังกัดพ่าย 6 นัดครับจาก 8 นัดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ครับไม่เคยตกชั้นมาตั้งแต่ปี 1951 แต่ตอนนี้พวกเขาเนี่ยมีคะแนนเหนือโซนอันตรายแค่แต้มเดียวแม้ว่าจะอัดงบเสริมทัพ500 ล้านปอนด์ตั้งแต่การมาของฟาฮัสนะผมโมชิรีเมื่อเดือนมกราคมนะขออภัยครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ครับเมื่อปี 2016 นะครับ เอเวอร์ตันเนี่ยมีการแข่งขันที่เหลืออยู่อีก 9 นัดครับโอ้โหในซีซั่นนี้แต่แฟนบอลต้องการให้มีการเปลี่ยนตัวกุนซือเป็นรายที่ 3 ของฤดูกาลโดยเร็วนะครับมาฟังคอมเมนต์ของแฟนบอลเอเวอร์ตันกันหน่อยนะครับ พวกเรายังรอดตกชั้นได้แต่ไม่ใช่แลมพาร์ดคุมทีมไม่มีโอกาสรอดเลยถ้าเป็นเขา ห่วยมากเลยว่ะเกมรับคือกากมากพวกเราโคตรทุเรศเลยอีก 9 นัดที่เหลือเนี่ยคงมองไม่เห็นว่าจะชนะได้เลยพอจะเห็นภาพแลมพาร์ดโดนไล่ออกก่อนจบฤดูกาลลง ไล่แลมพาร์ดออกไปเลยคืนนี้ พวกเราแย่ลงตั้งแต่แลมพาร์ดเข้ามาทำงานไม่ใช่ความผิดของเขานะครับที่เราตกอยู่ในสภาพนี้แต่ไม่มีใครโน้มน้าวผมได้ว่าเขาจะเป็นคนที่ทำให้เราอยู่รอด อย่างไรก็ตามครับยังมีแฟนบอลเอเวอร์ตันบางส่วนที่ชี้ว่าต้องให้โอกาสแลมพาร์ด ก็อย่างเช่นแบบนี้นะครับแลมพาร์ดควรจะได้ทำทีมจนจบฤดูกาลเขาพลิกสถานการณ์ได้ผมเชื่อมั่นในตัวเขาและพูดแทนแฟนบอลเอเวอร์ตันคนอื่นๆนะครับเมื่อบอกว่าหนุนหลังแลมพาร์ดและเชื่อมั่นในกระบวนการ แลมพาร์ดไม่ใช่คนที่เราต้องมากล่าวโทษจากความเละเทะแบบนี้แต่เขาก็ไม่ได้ดึงพวกเราให้หลุดออกไปได้เหมือนกันเราต้องคลาบเส้นนะผมไปให้ได้ต้องผ่านไปให้ได้แต่นี่คือประตูที่เสียสัปดาห์ละ 3-4 ลูกเคนนี่พลาดไป 2 ในคืนนี้แพตเตอร์สันนะครับผมเจ็บแต่เรานะต้องทนเห็นความกากแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนกันเชียวนะครับอันนี้คือ คอมเมนต์จากแฟนบอลเอเวอร์ตันที่อยากให้บอร์ดบริหารเนี่ยปลดแลมพาร์ดออกนะครับตอนนี้โอ้ฟอร์มไม่ขึ้นจริงๆครับ8 นัดล่าสุดนี่คือแพ้ไป 6 แล้วครับสำหรับเอเวอร์ตันตอนนี้โอ้โหมีคะแนนเหนือโซนตกชั้นแค่แต้มเดียวเท่านั้นทุกคนคิดว่าไงครับกับฟอร์มของเอเวอร์ตันในตอนนี้โอ้โหหลังไม่ไหวจริงๆนะครับแล้วก็โอ้โหหลุดล่วงไม่เป็นท่าสำหรับแลมพาร์ดแต่ตอนนี้นะครับ หลุดทะเลแล้วครับทุกคนคิดว่าไงครับจัดมาให้ผมหน่อย